เรื่องคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ไม่ได้ไปจัดแล้วนะ ต้องขอโทษแฟนเพลงทุกคน คิดว่าตัวเองก็มีอายุ ขับรถไปมาก็นะ กลับบ้านก็มืดๆค่ำๆแพ้แรงค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอานะ คนเก่งๆเขามี คนอื่นจัดรายการก็ยังดีดีตามไปดูกันนะคะ ยังไงก็ให้การสนับสนุนติดตามมาอย่างที่อาจารย์เคยดูเคยทำนะ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะ สนุกกว่าค่ะมั่นใจ เขาทำกันเก่งๆทุกคนค่ะ ล็อกเก็ตสลามี่นิดนึง อันนี้เป็น ริคอตต้านิดหนึ่งแล้วก็เพสโต้เพสโต้ทำเองค่ะ อืมใช้ได้ สูตรนี้โอเค อืม เป็นอะไรที่ดูมีสกุลค่ะ ใช่ไหมเขาบอกกินไข่อ่ะยิ่งกินน้ำหนักยิ่งลง แกงอ่อมอีสานชอบคุณวิชาญทีทำเองหรือเปล่าคะหรือไงคะ ชนแก้วดำค่ะ คุณจิน คุณจินบุญประดิษฐ์ค่ะชนค่ะ ถ้าเดียนอ่านไม่ทันอย่าโกรธนะเดี๋ยวจะพยายามเลื่อน มีความเห็นยังไงกับตอนเรียนทำอ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์ไม่เห็นไปจัดรายการขอโทษนะคะ เพิ่งเข้ามากดติดตามกดอะไรให้ด้วยนะคะ มีแต่คนถามตลอดสัปดาห์เดียนป่วยเป็นอะไรเดียนไม่ไปทำงานเป็นหนักเหรอสาหัสเหรอ เออ มีข่าวข่าวมาว่าเดียนป่วยหนัก ไม่รู้ใคร ตายละ ก็มีเหตุผลของเราหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับป่วยใกล้เป็นใกล้ตายขนาดนั้น นี่ค่ะนั่งให้เห็นอยู่เนี่ยค่ะ ล็อกเก็ต ซาลามี่เพสโต้หน่อยหนึ่งแล้วก็ อันนี้เป็นริคอตต้า อืมอร่อย หอแต๋วแตกไม่เล่นแล้วนะคะ เพราะว่า คุณพจน์เขาบอกเขากลัว ดาราแก่มากตายคากอง ก็จริงนะคุณนะ แต่กองถ่ายหนังหอแต๋วแตกมียิ่งศักดิ์อายุเยอะสุด พี่ลงอายุไม่เยอะแต่เขาเป็นพี่สาวในเรื่องงงไหม ฉันเป็นน้องหน้าแก่งักกัก ต้องขอขอบคุณคุณพจน์อานนท์ที่ให้โอกาสอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เล่นหนังตั้งสี่ห้าภาค ถามมะก็จะบอกว่าภูมิใจนะเธอ ภูมิใจ ได้เล่นหนัง สวยก็ไม่สวย อืม โปสเตอร์หนังยังเก็บเลยขอคุณพจน์อานนท์มาเก็บ แต่แล้วก็มานั่งดู เจนมีความรู้สึกว่าเจนอยากบอกอะไรกับทุกๆคนนะคะ อยากทำอะไรทำค่ะอยากกินกินค่ะอยากเที่ยวเที่ยวค่ะไม่สร้างไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครและทำให้ตัวเองมีความสุขทำค่ะ ไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสีย ไม่ทำให้ตัวเองไม่ไม่มีคำตอบให้กับสังคมทำเลยค่ะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเดนพูดตรงๆเดนอยากเล่นหนังมีคนก็ถามว่าโอ้แต่งตัวเสื้อผ้าผู้หญิงมึงจะเล่นได้เหรอไม่อายลูกเต้าเหรองาน งานค่ะเดนบอกคำเดียวว่ามันคืองาน เป็นงานที่คนหลายคนเขาอยากได้เขาก็ไม่ได้ฉันได้ทำ ฉันก็ไปทำแล้วก็สนุก มันเป็นการทำให้ทุกคนเห็นว่าเออเราก็เป็นคนมีความสามารถหลากหลายนะ ทำกับข้าวก็ได้พิธีกรก็ได้เล่นหนังก็ได้เออฉันทำได้หมดอ่ะ เพราะฉะนั้นใครจะมาว่าอะไรอ่ะ อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ทำให้เห็นว่าเกิดมาใช้ชีวิตคุ้มใช้ความสามารถคุ้ม ทำสิคะมัวแต่เหนียมเหนียมไอไอไอ้นี่ก็ไม่กล้าทำไอ้นี่ก็ไม่กล้าทำเวลาจะไม่มีกินน่ะ ก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือคนอื่นเขาอีกโอ้ยบ้า ตายไปเถอะ ไม่ใช่ฉัน ยังไงอ่ะ ต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม ทุกเวลาทุกนาทียกเว้นเวลานอน ทำอะไรได้ทำค่ะ ทำแล้วตัวเองต้องสนุกนะจะทำแล้วตัวเองทุกข์จะทำแล้วฝืน เดี๋ยวเดียนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง คงจะต้องเอาไปหางานทำค่ะ ร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น ไม่อยากให้ตัวเอง มีความเครียด ทำงานอะไรก็ตามต้องไม่เครียด บางทีคนไม่เข้าใจหรอกมีอะไรเครียด ปากก็พูดว่าเครียดงานสบายจะตายเอาเหอะ ใครมองมองมุมไหนเหตุผลของใคร มันเป็นเหตุผลของแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวเป็นคนทำอะไรแล้วเดี๋ยวต้อง perfect จุดมุ่งหมายต้องชัดเจน ชอบจัง Thousand Island ยี่ห้อนี้นะชอบ กินเสร็จแล้วมันเปรี้ยวนิดหนึ่ง มันอร่อยกว่ากว่ามาโยธรรมดา จริงค่ะ คุณทานข้าวกับอะไรคะคุณพิมพ์มาบอกหน่อยสิคะ